ให้คนรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้ตาม คนของชุมชน คนของชุมชน
สวัสดีครับวันนี้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้ามาสู่รายการคนของชุมชนครับ รายการนี้ทำดำเนินการโดยกรมการพัฒนาชุมชนที่ทำงานกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้นำชุมชนมาหกสิบสี่ปีแล้วเราเชื่อว่าคนของชุมชนผู้นำชุมชนสามารถไปพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในชุมชนได้ถ้าชุมชนเข้มแข็งประเทศไทยก็ต้องเข้มแข็ง วันนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับผู้นำการเปลี่ยนแปลงอีกท่านหนึ่งจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม กำนันวชาหนูน้อยนะครับกำนันตำบลกุยบุรีนะครับ
ครับอยู่กุยบุรีโอ้กุยบุรีนี่ชื่อเสียงก็ดังเรื่องช้างนะครับเนาะ
อยู่กุยบุรีครับ ใช่ครับก็
ครับ
ของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวกุยบุรีคือ ซาฟารีเมืองไทยนะครับ
อ๋อครับผม
ถ้า
ครับรับรองความปลอดภัยไหมครับ
รับรองความปลอดภัยครับมีไกด์นำทาง
<laughs> อ๋อมีไกด์นำทางครับ
แล้วก็มีรถบริการรับส่ง
ครับผม
ตลอดทั้งวัน
ครับผม
ช่วงแปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นถ้าหลังจากนั้นอากาศมันจะเย็นมันจะเย็นเกินไป
ครับ ครับ
จะทำให้สัตว์ป่าเขาจะออกมา
วันนี้ก็ศูนย์เรามีโอกาสได้ต้อนรับท่านในฐานะของผู้นำการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เอ่อตอนนี้ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเราจะคัดเป็นอำเภอละหนึ่งตำบลอำเภอละหนึ่งตำบล
ครับ
แต่กรณีอำเภอกุยบุรีทำไมคัดตำบลกุยบุรีมาเนี่ยผมว่าผมว่าน่าสนใจท่านมีอะไรโดดเด่นกว่าอำเภอตำบลอื่นไหมครับ
ก็ ในมุมมองของผมก็คือ
ครับ
ผมเคยช่วยเหลือกับ พัฒนาชุมชนมาโดยตลอด
ครับ
ย้อนอย่างนี้คือผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสิบกว่าปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านสิบปี
สิบห้าปีสิบสี่ปีแล้วเป็นกำนันหนึ่งปี
อ๋อสิบห้าปีครับ ครับ
ก็ให้ความช่วยเหลือกับพัฒนาชุมชน
ครับ
โดยมาตลอด
ครับ
ทีนี้เขาท่านก็ได้เล็งเห็นว่าเราควรจะชู นโยบายของของหมู่บ้าน
ครับ
การท่องเที่ยวการอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ซึ่งพัฒนาชุมชนก็ได้เล็งเห็นของ
ครับผม
ตำบลกุยบุรี
ครับผม
ก็เลยได้เสนอของตำบลกุยบุรีขึ้นมา
ครับ
อบรมในวันนี้
ครับคือการคัดเลือกเนี่ยนอกจากพัฒนาชุมชนแล้วผมก็ มีคณะกรรมการที่จะมีหน่วยงานต่างๆในตำบลของในอำเภอเนี่ยคัดเลือกอันนั้นต้องขอแสดงความยินดีกับตำบลกุยบุรี
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับท่านกำนันด้วยนะครับ
ครับ
เอ๊ะท่านกำนันครับนอกจากที่เราได้รับการคัดเลือกมาเนี่ย
ครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสิบปีเป็นกำนันหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
เราได้ทำอะไรมาบ้างเนี่ยที่ท่านคิดว่าเป็นเป็นหัวใจของความสำเร็จที่มาถึงวันนี้
ก็อันดับแรกคือหนึ่ง การเป็นผู้นำของผม
ครับ
ก็การเป็นผู้นำต้องรู้จักการเสียสละ
ครับ
ถ้าเราไม่เสียสละไม่รู้จักการให้
ครับ
เราก็จะไม่ได้รับ
อ๋อต้องเสียสละ
ความไว้วางใจจาก
ครับผม
ชาวบ้านและคณะกรรมการของหมู่บ้านที่เราจะพร้อมจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับนอกจากการเสียสละมีอย่างอื่นอีกไหมครับมีทีมงานไหมมีผู้ช่วยมีสารวัตรผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน
ก็ก็มีผู้ช่วย ก็มีผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งแปดหมู่
อืม
เราจะทำงานก็เราจะประชุมกัน
อืม ครับ
อาจจะทำโครงการแต่ละอย่างก็มานั่งปรึกษาหารือกันว่าเราจะเดินไปทางทิศทิศทางไหน
ครับ ครับ
เอาความร่วมมือจากตรงไหนที่มาช่วยกัน
ครับผมครับ
ครับ
ภาษาทั่วไปเขาเรียกการบูรณาการ
บูรณาการครับ
ท่านครับในตำบลของท่านเนี่ย ผมว่ามีกี่หมู่บ้านนะครับ
มีทั้งหมดแปดหมู่บ้านครับ
แปดหมู่บ้านจุดเด่นๆผมก็อาจจะไม่เอาแปดหมู่บ้านละ
ครับ
หมู่บ้านไหนที่คิดว่าเด่นๆในจำนวนพื้นที่ในที่ท่านดูแลอยู่
ก็เดี๋ยวผมจะพูดโดยภาพรวมเลย
อาภาพรวมเชิญเชิญครับ
ครับอย่างหมู่บ้านผมเนี่ยแบ่งได้เป็นพื้นที่สองสองพื้นที่หนึ่ง
สองพื้นที่ครับ
พื้นที่ราบกับพื้นที่ราบและพื้นที่ลุ่มพื้นที่ลุ่มจะติดกับแม่น้ำ
ครับ ครับผม
อ่าณวันนี้ พื้นที่ลุ่ม ก็ ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นแนว สาย ท่องเที่ยว
อ๋อครับผมครับ
ครับ
พื้นที่ลุ่มแบ่งเป็นแนวสายท่องเที่ยว
ครับก็คือมีแคมปิ้ง
ครับ อ่ามีมีพื้นที่ลุ่มละพื้นที่ที่สูงอะทำอะไร
ครับพื้นที่สูงของผมเฉพาะในหมู่บ้านผมก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรเพราะ
การเกษตรครับ
การเกษตรปลูกข้าวถ้าพูดในภาพรวมของตำบลก็คือจะมีสถานที่ที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ตอนนี้เน้นทางด้านผักอินทรีย์
ผักอินทรีย์โอ้น่าสนใจครับ
นะครับก็คือไร่เกษมสุข
ครับผม
นะครับ ก็ เคยคุยกับเจ้าของไร่เขาว่า
ครับ
ทำไมถึง พี่ได้ถึงหันมาปลูกผัก
ครับผมครับ
อินทรีย์เพราะเขาบอกว่าสมัยก่อนแม่เขาเป็นมะเร็งแล้วก็ การบริโภคอาหาร
ครับ
ก็ต้องเพิ่มมากขึ้น
ครับ
พี่เขาก็เลยเปลี่ยนจากผักทั่วไปก็มาเป็นผักอินทรีย์
อ๋อโอ้เข้าเทรนเข้าเทรนครับผม
ครับแล้ว ครับ สำหรับคนรักษาสุขภาพ
ครับผมครับ
อ่าของเขาก็ เป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ
เชิงเกษตรอินทรีย์สองเป็นศูนย์การเรียนรู้
อ๋อ ครับ
แล้วที่สำคัญคือเครื่องหมายที่การันตีได้คือของพี่เขา อ่าได้รับรางวัลพระราชทานเกษตรดีเด่นประจำปี
โอ้โห
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สุดยอด อันนั้นแสดงว่าในพื้นที่ของตำบลของท่านจุดขายหลักๆก็คือเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ระดับประเทศ ถูกครับ
ไปเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวชุมชน
ถูกครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะบูรณาการทั้งแปดหมู่บ้านเอามาเชื่อมโยงกันแล้วก็อาจจะพากันไปท่องเที่ยวของตำบลกุยบุรี
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่รวมถึงการความเข้มแข็งทางด้านความมั่นคงด้านการปกครองที่ท่านดูแลอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุยบุรี
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
ถ้าท่านสนใจท่านกำนันให้เบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับ
อ่าเชิญเชิญครับ
ครับก็เบอร์ติดต่อนะครับของผมศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า หก สี่ ห้า สามนะครับติดต่อได้ตลอดเลย
ครับ ศูนย์ เก้า ห้า
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
หกสี่ห้าสาม
หกสี่ห้าสาม อย่าลืมนะครับ
ครับ
ไปติดต่อที่ท่านกำนันวชาหนูน้อย วันนี้ก็มีทีมงานที่ทำสวนผักเกษตรอินทรีย์มาให้กำลังใจกันนะครับ
ใช่ครับ
และอย่าลืมนะครับ วันนี้เป็นส่วนหนึ่ง หลังจากนี้ท่านก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมติดตามศึกษาดูงาน ถ้าท่านจะไปเมื่อไหร่ก็โทรหาท่านกำนันได้นะครับ อันนี้ก็ทีมงานของเรา และอย่าลืมนะครับ รายการนี้ก็เป็นรายการที่นำวิถีชีวิตความรู้ความสามารถของคนในชุมชน ผู้นำชุมชนที่ทำงานเพื่อชุมชนเอามานำเสนอให้กับท่าน ท่านไหนที่อยู่ทั่วทุกหมู่บ้านทุกชุมชนของประเทศ สนใจที่จะออกรายการนี้นะครับ ไม่เสียตังค์มาได้เลย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีครับ วันนี้ขอบคุณท่านกำนันครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คน
ครับครับ
รุ่นใหม่ ได้เรียนรู้ตาม คนของชุมชน